สบายดีพี่น้อง สบายดีเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อกันคือเก่า มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องมาหาเลาะเก็บเห็ดละโงกพี่น้อง มื้อนี้ก็พ้อกันในบรรยากาศฝนตกลินพี่น้องเอ้ย มา มาพี่น้องมา เก็บเห็ดนำกันมื้อนี้ สิเว้าดังๆ แน่ดอกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย อยู่ในป่า มื้อนี้ฝนตกลินหยาดปับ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 อยู่พี่น้อง หากกล้องเฮาจะคิดออกมาดุปานใด ได้สิได้ลี้ฝนอยู่ เอาลงมือได้เก็บเห็ด โอ้ ล้มง่อยโลด ส่วนดอกนี้พี่น้อง
เอาอุปกรณ์บ่ได้คุณภาพมาเลย
อันนี้ก็สิแม่นไข่ของเพิ่นพี่น้อง โอ้ย ไข่ก็ยังงามๆ หนึ่งพี่น้อง พุ้น มื้อนี้เฮาก็มากับป้าเฒ่าคอมคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้แยกทางกับแม่เฒ่าคอม แม่เฒ่าคอมเพิ่นเลาะแถวบ้านเนาะ เพิ่นยังสะออนเห็ดปวก มื้อนี้พ่อคอมมาหาพี่น้อง มาหาเก็บละโงก นี่แหละพี่น้อง ดอกเห็ดก็ยังสามจูม เอาลงมือได้เก็บเห็ด งามๆ พี่น้อง บางทีภาพสโลสเลียก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย บางทีฝนหยาดใส่ มื้อนี้เฮาก็สิบ่ฟ้าวปานใดดอกพี่น้อง เก็บเห็ดก็ได้ เพราะว่าฝนตกเนาะ คนมาหาคือสิบ่หลาย ตอนนี้พ่อคอมก็พ้ออีกแล้วพี่น้อง เห็ดละโงกเหลือง เพิ่นเกิดในกระโตกกลางทางพี่น้อง ทางเก่าเนาะ พอดีบ่อนน้ำไหลเลย นี่นะพี่น้อง พอดีได้โอกาสล้างน้ำไปเลยพี่น้องเอ้ย คืนนี้ก็ฝนตกมาพี่น้อง แฮงขนาด แฮงหลายคืนนี้ฝน ตีนนี่ นี่ทางนี้ก็มีพี่น้อง บ่เห็นหม่องใดนี่ ที่เพียงน้ำ น้ำท่วมเพิ่น ฝนแฮง ฝนดีปีนี้ ฝนสิดีบั้นท้ายพี่น้อง ส่วนดอกนี้ก็งามงามพี่น้อง โอ้ย เฮาขอก่อน หอยเหลือเนาะ เพิ่นยังกิน นะพี่น้อง เป็นไข่ก็มี อันนี้ก็เป็นส่วนเห็ดละโงกขาว ก็สิบานนี่แหละพี่น้อง ฝนตกเนาะ ตัวนี้ก็ทางดอกจูมของเพิ่น นี่ก็พ่อคอมหาได้ประมาณหนึ่งพี่น้อง หาก็ได้ส่ำนี้ มีทั้งดอกจูมดอกบานเห็ดเผิ้งนำมื้อนี้ เก็บเอาเลยสมปีก็ได้ พอแต่เลาะมาอีกก็พ้ออีกพี่น้อง ไข่เห็ดละโงกขาว โอ้ ดอกจูมมันนะ คือแต่พ่อคอมมีดอกเดียว พ่อคอมบ่เห็น เปิดกล้องมาบ่เห็นในกล้องพี่น้อง ในกล้องดอกทางลุ่มในเงาไม้ คิดว่าดอกเดียว ผมเห็นดอกใหญ่พี่น้อง บ่ว่าบ่เห็นทำดอก เปิดกล้องบ่เห็น อันนี้ก็คือสิแม่นคนเหยียบพี่น้อง แต่เพิ่นยังน้อย เหยียบวานนี่ แตกไปแล้ว อ้าว คือว่าดอกงามพี่น้อง อิหยังกินไปข้างหนึ่ง เขาเจ้าเหยียบหมุ่นไป หันหลังมาข้างนี้ก็พ้ออีก หากำลังอะนะ อะหยังดอกอ้าพี่น้อง ก็จะจูมก็บ่จูมปานใดละ อ้าแล้ว นี่พี่น้อง เห็ดละโงกออกเป็นแปนแน่พี่น้องเอ้ย ดินทรายฝนตกใส่เพิ่น ก็สิเป็นสีประมาณนี้ สีบ่ค่อยเข้มปานใด จูมๆ เลย เลาะไปเลาะมาก็พ้ออีกพี่น้อง เห็ดละโงกเหลืองหมู่หนึ่ง ก็หมู่บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ประมาณสี่ห้าดอก หมู่หนึ่งก็ได้ ละโงกฝนตกห่ำพี่น้องเอ้ย ก็สิเป็นประมาณนี้ คันเพิ่นอยู่ในป่าดอกมันก็สิสีออกประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย คันอยู่ในป่าทึบก็สีเข้มกว่านี้ ขึ้นกับบางบ่อนพี่น้อง บางบ่อนก็บางทีอยู่ในโคกก็สีงามก็มี บางบ่อนแปนหลายก็สีออกจางๆ ความงามของเห็ดละโงกพี่น้อง ป๊าด ใสปิ๊งเลย ไม่ใช่ เหลือง เหลืองแบบใสๆ นะพี่น้อง ไปเก็บเก็บ ตอนนี้ฝนก็ห่วยแล้วพี่น้อง แสงแดดเริ่มส่องอันนะ ใสออกมาแหน่จักหน่อย ตอนเช้าเข้ามาฝนยังหยาดแป๊บๆ อยู่ มาส่องกะต่าอีกเทื่อพี่น้อง ในกะต่าพ่อคอมก็ได้ส่ำนี้แหละ นี่แหละ ดอกบานดอกจูมแล้วก็เห็ดเผิ้งนำเนาะ โอ้ มีมดลิ้นเข้ามานำนี่ สองโตมาทางใดนี่ มันสิห่ำผู้พายกะต่าแล้วพี่น้อง มดลิ้นนี่ก็ได้ ปัดเอาก่อน มื้อนี้ก็ได้เห็ดละโงกเหลือง โงกขาว เห็ดเผิ้งเนาะ มีอยู่เห็ดสามชนิดที่พ่อคอมได้มา ส่วนว่าเห็ดละโงกชุดนี้ก็เพิ่นบ่ออกเป็นหมู่ใหญ่คือชุดก่อนพี่น้อง หมู่หนึ่งสี่ห้าหกดอกนี่แหละ ตามที่ว่าพ้อมา บ่คือชุดตะกี้เนาะ ชุดตะกี้โธ่ หมู่หนึ่งก็มันเป็น 20 พู้นแล้วพี่น้อง 20 ปลาย หมู่ใหญ่ก็ 40-50 พู้นแหละ แต่ว่าชุดนี้บ่ได้หลายพี่น้องเอ้ย จั่งใดก็คลิปวิดีโอพ่อคอมมาฮอดนี้ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงส่ำนี้พี่น้อง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้พ่อคอมเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี